น้อง RX ห้าแปดศูนย์ แปดกิก เดินทางจ้า เดินทาง นี่ส่งปกตินะแทนงาน ASUS ครับ ASUS Duo ตึงตึงตึงขอบคุณครับที่รับน้องไปดูแลนะจ๊ะ นี่คือด้านหลัง ก็ไม่ได้สวยกริบ เห็นไหม มีรอยการใช้งาน แต่ใช้ดีครับ ผม test แล้ว test เอ่อ ผลงานอยู่บนช่อง YouTube เช่นเคยครับ ใบนี้ test หนักอยู่ ชิลเลยครับ การใช้งานดี อุณหภูมิโอเค เพราะว่าผมทาซิลิโคนใหม่ให้ละ ทาซิลิโคนอย่างดี Serial Number นี้ครับ ASUS Duo แปดกิกเนาะ นี่ก็หน้าตาประมาณนี้ ไม่ได้สวยกริบ แต่ไม่ได้น่าเกลียด ก็คือกลางๆแล้วกัน แต่น็อตก็ไม่ได้มีสนิมนะ น็อตสวยอยู่นะ ดูดิ อืม น็อตก็น่ารักอยู่ ดูดี ข้างในก็ยังขาวๆ เห็นไหม สวยๆ ส่องเข้าไปนะ ฮีทไปก็ยังดูดี มีเลอะเทอะตรงนี้นิดนึง แต่ก็ปูน้อยมากแล้ว มีเพจหลังเนี่ยมันไม่ได้กลิบเห็นไหม โดยรวมคือสวย สวยแบบ สวยแบบเขาเรียกอะไร ไปวัดไปวาแล้วกันอ่ะ สวยงามไม่อายใคร เออ แต่เราไม่ต้องอายอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราเป็นตัวเราเอง แค่นั้นก็พอแล้ว ถูกไหม เรามีจุดยืน เราเป็นตัวของเราเอง ทำสิ่งที่เป็นตัวเราที่ไม่เดือดร้อนใคร แล้วก็จะต้องอายใคร อาจจะเป็นในสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นบ้างในบางครั้ง แต่ก็อย่าไปเหมือนใครเลย จะได้มี signature ไง ถูกไหม อ่า เหมือนศิลปินที่เขาโด่งดังเนี้ย เขาก็ไม่เหมือนใคร เขามีความเป็นเอกลักษณ์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไร เพียงคุณมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร คุณก็จะเป็นคนที่ผมนับถือละ มี passion มีศรัทธาที่แรงกล้า ศรัทธา ศรัทธาในการ์ดจอ จะพาเราโลดแล่นสู่โลกแห่งเกม วันนี้จะไปกับกล่องนี้ที่จริงๆกล่องมันใหญ่กว่าตัวการ์ดเยอะเลย แต่ว่าผมเห็นกล่องวางอยู่ ก็หยิบมาใช้เลย วางใช่ไหม วางก็หยิบมาเลยเพราะกล่องมันหนาดี วางอยู่ก็จัดเลย โลกเราจะแตกไหม พักนี้อะไรก็เกิดแปลกๆเต็มไปหมด แผ่นดินยุบบ้าง ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว น้ำอยู่ดีๆก็มีคลื่นอะไรวะ อันนั้นน่ะ มีพายุ อืม มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับ เป็นสัญญาณเตือนหรือเปล่า ไม่รู้ แทน เอ้ย ผิดด้าน อ๋อ ด้านนี้ ปึ๊บ ขอบคุณลูกค้าที่รับ ไอ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ ที่ไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ขอบคุณมากเลย พอลูกค้าตอนแรกอ่ะ บอกเก็บเงินปลายทางนะ ผมบอกว่าปลายทางผมไม่ทำแล้ว เรื่องเยอะแล้วก็เจอปัญหาเยอะ ไม่เอาแล้วไปทงปลายทาง จ่ายเซเว่นดีกว่าง่ายดี ลูกค้าก็เลยถามว่าทำยังไง ก็บอกไปว่า ก็หยิบสินค้าผมลงตะกร้า กดสั่งซื้อในเว็บไซต์ของ Gling-Computer นะ จากนั้นปุ๊บ ตอนกดชำระเงินให้เลือกจ่ายเซเว่น พอเลือกจ่ายเซเว่นปั๊บ เขาจะมี คิว อาร์ code ขึ้นมา ก็แค่ แค่ถ่ายรูป คิว อาร์ code นั่นแหละ ถ้าในมือถืออะ คิว อาร์ code ก็ไม่ต้องถ่าย เอา คิว อาร์ code ที่มันอยู่ในนั้น ก็แคปก็ได้ แคปหน้าจอ ไปเซเว่น ให้เจ้าพนักงานติ๊ด แค่เนี้ยจ่ายเงิน เสร็จแล้ว ผมก็ส่งของไป แต่ถ้าบาร์โค้ดอยู่ในคอม ก็แค่เอามือถือถ่ายบาร์โค้ดแปะ แล้วก็ไปตีดที่เซเว่น จบ ง่ายมาก ลูกค้าก็ คุณลูกค้าก็ทำตาม ผมก็ส่งของไปแล้ว ขอบคุณมากครับ เว็บไซต์ Gling-Computer ราคาพิเศษสุดๆ เพื่อคุณลูกค้า เนี่ยดูความหนากล่องนี่โคตรหนาเลยเนี่ย ข้างในผมก็ยัดไอ้นี่ไว้ละ เตรียมพร้อมไว้ละ เพียงวางลงไปจะพอดี นี่เห็นไหม แข็งแกร่งเลยอะ วางไปปุ๊บเหมือนรถถังแล้วก็เสริมด้วยบาเรีย นี่กล่องก็จะใหญ่ ใหญ่เลยแหละ แป๊บหนึ่งนะ ตัดกระดาษ นี่ เพียงเท่านี้ก็โคตรหนาแน่นน่ะ บอกเลยว่า โคตรจะหนาแน่น ดูสิครับ ปึ๊บ เป็นไง แล้วเราก็ปิดซีลไปจบ จบสวย และ The Last of Us จะจบสวยไหม ตื่นเต้นจังเลย จะจบแล้ว จะจบ The Last of Us Part วันแล้วอะ เล่นไป ยี่สิบสอง part มั้ง โคตรเยอะเลย กับอุปกรณ์ที่ไม่ซ้ำเลย มีบางชิ้นคล้ายๆกัน แต่ก็คนละ serial number นะครับ ตอนแรกซื้อไอ้นี่มา Outlast Try นึกว่าเป็นเกมเนื้อเรื่องเล่นได้สี่คนไม่ใช่เว้ย มันเป็นเกมแบบจบเป็น turn แล้วก็ทำภารกิจตามที่เขาให้มา แบบว่า map map นี้ภารกิจนี้อ่ะก็เลยกด refund คืนเงินไปยังไม่ได้เล่นเลย ไปดู YouTube มา ไปดูช่องพี่เอก ในดวงใจมา เฮ้ย เอา นั่นแหละ หาเกมที่มันเล่นได้สามคน สามคนแล้ว สามคนขึ้นก็ได้อะ สามคนถึงสี่คนก็ได้ แบบว่าเป็นเนื้อเรื่องลึกซึ้ง ซึ้งซึ้งใจ แล้วก็สู้สนุก เออ อยาก อยากมีอย่างนั้นนะ โมเมนต์นั้นน่ะ ลุยไปกับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนก็พาไปชนะ แล้วคนดูก็ดูเราเล่นไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วครับ โคตรหนาเลยกล่อง หนามากๆ แต่นี่มันภาษาอะไรวะเนี่ย ภาษาอียิปต์ป่ะเนี่ย แม่งมีแบบถอดรหัสภาษาอียิปต์โบราณด้วยอะ อนักสุนมุน เสร็จ ขอบคุณที่รับชมครับ